ครับสวัสดีครับ ตอนนี้เราก็อยู่กับสระหนองกรดนะครับสวนสาธารณะ สระหนองกรดครับของเทศบาลตำบลโนนสูงเรานะครับ ตอนนี้พี่น้องเราก็มาออกกำลังกาย ครับวันนี้แดดลมลมตกครับมีเหมือนมีเมฆครึมๆอยู่หน่อย นะครับเป็นผลพวงจากพายุอะไรนะ เนสาดเนาะนาสาดเนสาดตอนนี้ก็พี่น้องเรากำลังออกกำลังกายทั้ง รอบสระแล้วก็ ออกกำลังกายของชมรม สตรีเนาะ ก็ดีดีมากก็ออกกำลังกายแอโรบิกนะครับ เด็กๆน้อยๆก็ไปออก มีเครื่องเล่นนะครับตรงนี้จะสังเกตได้ว่า เทศบาลตำบลโนนสูงก็มาตัดหญ้า ให้เตียนนะครับ แล้วก็พร้อมที่อาจจะ สักหน่อยวันที่ 8 พฤศจิกาเป็นวันลอยกระทงนะครับวันนี้25 26 27 28 29 30 31ใช่ไหม อีกประมาณ10กว่าวันนะครับ15 วันประมาณน้ำก็เต็มตลิ่งนะครับ แต่น้ำก็ สะอาดนะครับ ไม่มีกลิ่นเน่านะครับ เพราะว่าเป็นน้ำซึ่ง น้ำจากการที่น้ำ <laughs> ท่วมมา แล้วก็ตอนนี้จัดการให้มันสะอาดให้มันดูขอบเคิบดูสะอาดนะครับ พร้อมที่จะจัดกระลอยกระทงของเทศบาลตำบลโนนสูงเรา ซึ่งทุกปีก็มี แห่นพนางนพมาศเนาะแล้วก็มีการ ลอยกระทง แห่กระทงกันนะปีนี้จะขนาดยังไงเดี๋ยว ท่านนายกก็คงจะชี้แจงเพิ่มเติมนายกเทศบาลตำบลโนนสูงท่านอมรรัตน์ ปานเจริญศักดิ์เนาะโอเค จำชื่อท่านผิดอยู่เลยนะครับตอนนี้ก็แต่ว่า confirm ชัวร์ๆนะครับมีหลายสถานที่ที่จัดลอยกระทงนะครับ ก็ตามที่ผมลงถามก็มีประมาณ 7-8 ที่นะที่นะครับ แต่อันนี้ที่หนึ่งเป็นค่อนข้างจะ ใหญ่ของอำเภอโนนสูงเรานะค่อนข้างจะใหญ่ นะมีหลากหลายหลายชุมชน แล้วก็มีหลายที่มาเที่ยวนะครับ ก็แจ้งให้ทราบว่าตอนนี้ก็เป็นการเตรียมการของเทศบาลตำบลโนนสูงเราว่า จะมีการลอยกระทงแล้วนะครับ ก็เย็นๆก็ออกกำลังกายกันครับ ก็ ออกฝนฟ้ากันคงไม่มีแล้วนะครับ ต่อไปก็จะหนาวแล้วครับ โอเคครับเดี๋ยวเรามาออก กำลังกายวิ่งนัก5-6 รอบครับ วันนี้ก็ เชิญพี่น้องออกกำลังกายแล้วก็เตรียมตัวลอยกระทงกัน หาทำหาซื้อนะครับทำง่ายๆไม่ยาก ถ้ามีสมาชิกหลายคนก็อาจจะก็มีกันรับจ้างทำกระทงนะก็ไม่แพงนะครับครับวันนี้ที่อะไร 25 ตุลา65 นะครับ ที่สวนสาธารณะหนอง สระหนองกรดนะครับอย่าลืมวันที่ 8 พฤศจิกา65 นะครับ ก็บ้านเรามีหลาย ๆ จุดอันนี้คือจุดหนึ่งนะครับอำเภอโนนสูงเราครับ